แล้วทีนี้สมมุติว่าวันไหนที่มันครึ้มฟ้าครึ้มฝนน่ะมันมันไม่แดดดีแบบนี้นะครับวันนี้แดดดี ถ้าวันไหนที่ฝนตกพายุเข้าอะไรอย่างนี้เนี่ยมันตัดจะไม่เสถียรเพราะว่าแดดหุบเนี่ยกำลังของเครื่องตัดหญ้าเขาก็จะอ่อนลงเราก็เลยคิดค้นวิธีแก้ไขซึ่งก็ใช้หลักการเดียวกันกับหลักการ <coughs> บายพาส ไฟจากเหมือนระบบ off grid นะที่เราจะทำไมระบบ off grid เนี่ยไม่เหมือน on grid ตรงที่ระบบ off grid เขาจะมี แบตเตอรี่สำรองนะครับไว้สำหรับ backup เวลาตอนกลางคืนก็จะใช้พลังงานจากแบตเตอรี่ตัวนี้จ่ายให้แต่ตอนนี้เราจะมาใช้ในตอนกลางวัน backup ไว้สำหรับเวลาที่ แดดแดดมันหุบนะครับเมฆมาบังอย่างนี้ ซึ่งพอเมฆบังปั๊บ ไฟจากแผงนะมันจะ ชาร์จเข้ามาที่ตัวเครื่องตัดหญ้าเนี่ยได้น้อยลงทำให้มันหมุนช้าลงทีนี้เราก็มาแก้ไขด้วยการจ่ายจากแบตเตอรี่นะครับเข้าไปเขาเรียกว่าระบบ ผสมไฟหรือไฮบริดนะครับจริงๆแล้วคือนี่แหละคือระบบไฮบริดก็คือไฮบริดก็คือการผสมไฟ ด้วยการที่ผมก็จะเอาขั้วบวกจากแบตเตอรี่นะครับนี่ที่จะเสียบเข้าไปตรงจุดนี้เนี่ยนี่คือไฟยี่สิบสี่โวลต์ที่ออกมาขั้วบวกคือสายสีแดงก็ไปต่อตรงจุดเดียวกันนะครับขั้วลบคือสายสีเขียวก็มาต่อตรงจุดขั้วลบตรงนี้อ่าตรงนี้เบรกเกอร์ยังไม่ขึ้นนะตอนนี้อ่าทีนี้อ่า ทีนี้เราก็จะ เวลาใช้งานเนี่ยเราก็ไอตัวนั้นได้ลงสวิตช์ยังจับให้แม่นนะครับอ่าเดี๋ยวผมลองเปิดดูว่ามันหมุนไหมนะเออ อ๋อ เออหมุนแล้ว โอเค นี่คือแต่ว่าตอนนี้คือมันยังแดดแรงอยู่นะครับแต่หมายถึงว่าถ้ามันแดดหุบๆเนี่ยเมฆบังเยอะๆเนี่ยก็คือมันจะไม่หมุนแรงขนาดนั้นเราก็จะใช้ ระบบนี้นะครับเสียบเข้าไป ครับจากแบต ง่ายๆนะครับ พี่น้องมองเห็นแค่นี้ก็คงอาหูคงจะพอทำได้เนาะผมว่ามันไม่ไม่ยากเกินไปนี่แหละอืมเราก็ต่อสายบวกลบ ไปไปขนานไว้เฉยๆเพื่อให้มันช่วยจ่ายไฟเวลาที่เมฆบัง เนาะโอ้แรงแรงมากเลยนะครับอืมอ่าอ่าลองตัดดูได้เลยครับ อ่า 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 อืม อืม อ้าวทีนี้ผมก็จะเอาแผงลงทีนี้จะต่อเป็นต่อตรงจากแบตเตอรี่เครื่องตัดหญ้าของเขาเองนะครับทีนี้ทีนี้ไม่มีไฟจากแผงนะครับ อ่าเป็นไงเอ๊ะผมรู้สึกว่ามันจะเบาลงนะ
เบาลง
เออมันสู้มีจากแผงไม่ได้อะ
อ่าสู้แผง
เออแสดงว่าแผงเนี่ยมันจ่ายกระแสได้ได้ได้ดีกว่าไอ้แบตแบตมันอีก
เสมอ เออหม้อแบตจะไม่ค่อยเสมอ
เออใช่ใช่ผมดูแล้วมันเบาลงเอาลองตัดดูครับอันนี้ใช้จากแบตเตอรี่นะไม่มีไม่มีแผงร่วม ตัวนี้สมมติว่ามันตัดได้ที่ประมาณหนึ่งชั่วโมงครึ่งถ้ามีแบตอีกลูกมาจับขนานเข้าแบบนี้แล้วก็ต่อออกไปใส่เครื่องตัดหญ้าแบบนี้มันก็จะตัดได้เพิ่มขึ้นเป็นสองเท่าอ่าเพราะว่าความจุของแบตมันเป็นสองเท่านี่ระบบง่ายๆในเวลาญาติพี่น้องนะจิตอาสาเราที่ซื้อเครื่องตัดหญ้าไปเนี่ยก็ดูง่ายเหมือนที่ผมทำไม่มีอะไรนะครับก็ต่อสายมามาผ่านคัดเอาตาช้างก็ได้ไม่ต้องเป็นตัวนี้ง่ายๆใครก็ต่อเป็นใช่ไหมบวกลบธรรมดาเนี่ยทีนี้ก็ต่อออกมาอย่างนี้อันนี้จริงๆมันตรงจริงๆเราก็ไว้ข้างล่างก็ได้ให้ดูง่ายอันนี้ก็คือต่อบวกออกไปใส่นี่ต่อลบออกไปใส่นี่ทีนี้เราก็เลือกเอาไปใช้งาน ต่อไปเนี่ยเราจะเลือกเอาไปบวกลบเนี่ยต่อเอาไปผ่านตัว control charge หรือตัวแปลงไฟเพื่อมาชาร์จแบตเตอรี่ อ่าหรือเอามาชาร์จโทรศัพท์มือถือชาร์จโน้ตบุ๊กคอมพิวเตอร์ หรือจะเอามาใช้กับหม้อหุงข้าวกาต้มน้ำร้อนพัดลมหลอดไฟ ปั๊มน้ำอะไรต่างๆก็คือ เชื่อมจากจุดนี้หมดเลยในระบบเครื่องใช้ไฟฟ้า ดี ซี ระบบ ยี่สิบสี่ โวลต์ใช้ได้หมด เนี่ยประยุกต์ใช้ง่ายๆ
ไอ้ขั้วบวกขั้วลบนี่ต่อเข้าเครื่องตัดหญ้านี้สลับได้ไหมบวกเป็นลบลบเป็นบวกได้ไหม
นี่ ก็ไม่น่าสลับให้มันตรงขั้วจะปลอดภัยกว่าบางทีบางทีมันก็สลับมันก็อาจจะหมุนนะแต่ว่าให้ดีก็คือเรา
ต่อให้มันตรง
เราต่อให้ตรงดีกว่าเนี่ยเนี่ยเราต่อให้ตรงขั้วเขาดีกว่ามันจะปลอดภัยตัวตัวมอเตอร์มันนี่ก็คือสัญลักษณ์ก็สีดำก็ขั้วลบอยู่แล้วใช่ไหม
อืม
เออเราต่อให้ตรงขั้วจะปลอดภัยกว่าเออ